แต่ในเมื่อผมได้ฟังเพลงยุค 90
สวัสดีครับกับการรีวิว
เช็ครสก่อน
จอ 12 เมตร scope
เช็คช้อนก่อนกิน
ผ้ามุกด้านนะครับผม
ถือว่านี่ คือโลกอีกใบที่แตกต่างจาก
ให้ดูเนื้อจอความคมชัดนะครับผมชัดทั่วจอแน่นอนนะครับผม ดูนะครับผม ดูข้างจอกลางจอยังไงก็ชัดทั่วจอเท่ากันเลยนะครับผม อันนี้เรารีวิวคู่กับ Epson Laser Projector ความสว่าง 15,000 ลูเมนนะครับผม
มีห้องพักว่างไหมคะ
สวยๆเลยนะครับผม
พี่ชายมาเชียงใหม่บ่อยไหม อยากให้หนูพาไปไหนบอกได้เลยนะคะปกติหนูเป็นไกด์ให้แขกอยู่แล้ว
อยากฉายหนังดูที่บ้านนะครับ สนใจซื้อจอโปรเจคเตอร์อดุลเดชได้เลยนะครับผม
ปิ้ว
รอเยอะ
จอเรามีพร้อมส่งทุกขนาดนะครับ
เรียกใครลง
ดูสีสันสวยงามชัดทั่วจอนะครับ ดูมุมด้านบน
ลูกค้า
ด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างนะครับ ชัดทั่วจอนะครับผม
สวัสดีครับ
สีสันสวยงาม
ผมเจกกี้นะครับ
มีมิติภาพนะครับผม
กำลังจีบน้ำหวานอยู่ครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแกชอบกินของหวาน
เปล่าเราแค่ชอบน้ำหวาน
ไปซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
แต่แค่ไหน
แล้วทำไมไม่ให้เขาสอนอ่ะ
ความคมชัดนะครับ ชอบมากๆเลยครับชอบดูหนัง
ขอโทษค่ะ ลุงเคยจีบได้เป็นรูปอะไรบ้างแล้วคะ หรือว่าแฟนลุงเขาจะซ่อนปริศนาอะไรไว้ในรูบิกแล้วก็ให้ลุงหาว่าต้องไปที่ไหน มองอะไรลุง
ดูเครื่องฉายนะครับ Epson Laser Projector ความสว่าง 15,000 ลูเมนนะครับผม
พี่ไม่ได้โดนเด็กหลอกพามาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
เครื่องนี้นะครับผม ความสวยงามนะครับ
ลุงรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ
บนผืนผ้าใบนะครับผม
เยอะหัวใจ
ลำแสงสวยงาม
แต่เครื่องเล่นพวกนั้นมันเสี่ยงเกินไปนะว่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มนะรู้ไหม
คือหนูแค่อยากใช้เวลาอยู่กับลุง
ชมนะครับผม ดูบรรยากาศหนังกลางแปลง ชัดๆ สวยๆ
เป็นแฟนกันเขาจะเรียกแทนกันว่าอะไรคะ
บนจอ 12 เมตร
ที่รัก
แต่ผมก็ดีใจ อย่างน้อยเนี่ยก็มีคนที่เกลียดคุณได้
แสงอิ่มๆนะครับผม
ก็มาดิครั
ดูเต็มตานะครับ จอ 12 เมตร
บ ช่วงที่ผ่านมาพี่ถามตัวเองตลอด ว่าจริงๆแล้วพี่คิดถึงใครกันแน่
ลุงรู้ไหม คนสุดท้ายที่เอาผ้าเช็ดหน้าให้หนูเนี่ย พ่อเลยนะ
ตอนนี้ก็เป็นพี่สินะ
อย่ายิ้มดิ ใจบดี
สวัสดีครับ